อาร์เซนอลได้ทำการยืมตัวราฮีม สเตอร์ลิ่ง ปีกตัวเก่งจากเชลซีมาใช้งานจนจบฤดูกาล 2024-2025 โดยดีลนี้เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ สเตอร์ลิ่งวัย 29 ปี ถูกแยกซ้อมและยึดเบอร์เสื้อ เนื่องจากไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซ มาเรสกา กุนซือคนใหม่ของเชลซี ส่งผลให้เขาต้องมองหาทีมใหม่ก่อนตลาดปิด แม้จะมีข่าวลือเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่สุดท้ายเป็นอาร์เซนอลที่บรรลุข้อตกลงยืมตัวเขาไปใช้งาน การย้ายมาอาร์เซนอลทำให้สเตอร์ลิงได้กลับมาร่วมงานกับมิเกล อาร์เตต้าอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่เคยทำงานร่วมกัน ในช่วงที่อาร์เตต้าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ตั้งแต่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมเชลซี ในปี 2022 ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ สเตอร์ลิงลงเล่นให้เชลซีไปแล้ว 81 นัด และทำได้ 19 ประตู อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงในทีมเชลซีทำให้เขาต้องมองหาความท้าทายใหม่ในช่วงนี้